กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะ ตอนนี้
พี่น้องพี่น้องตอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเป้ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาเพิ่งจะเสร็จหน้าเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง
ได้สองไห้แล้วพี่น้อง
ได้สองงานน้าแล้วค่ะพี่น้อง แล้วต่อจากนี้เราจะไปถอนถอนกล้านะคะ
ถอนกล้าบ่ตัว
ใช่ค่ะลกกล้านั่นเองค่ะพี่น้อง ไปถอนกล้าเพื่อจะเอามาไว้ดำของวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องสู่ต่อคือมืออื่นเนาะค่ะคุณเป๋
เป็นจังไดแต่สิถอนเอลีตินี่
แมนค่ะ
ถอนแล้วเมีย อ้าวถอนถอน
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วมันจังสีสวง บอกกันไปแน่แง่กันไปนะ
ตอนนี้สิไปลกก้าเด้อพี่น้องป้าเป้ก็ดำได้แล้วสองให้พี่น้องก็สิไปลกก้า
เก่งมากเลย
เก่งว่าล่ะ
เก่งอยู่ค่ะ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ พี่น้องแล้วก็เพิ่นดำหน้าไหวพอบค่ะพี่น้อง
เห็นแล้วบ่ล่ะ
เห็นแล้วพี่น้องทั้งกรุงเทพเบอร์บอกว่าเบิง YouTube ของช่องบาเป้กับช่องก้อยเอ็นเป้เรืองแสนนี่ประสันโอ้ยคิดฮอดสมัยแต่ตอนดำหน้าสมัยแต่น้อย
สามสิบกว่าปี
แมนค่ะเพิ่นว่าเพราะว่าสมัยตะกี้อยู่ทางทงไฮทงหน้าทางอุบลกะดำให้ดำหน้าเพิ่นว่าแต่ไหนก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเขาค่ะที่คอยโทรมาถามที่คอยแชทมาถามว่าเป็นห่วงผิวน้องก้อยแน่เป็นห่วงบาวเป้แน่ว่าสั่นว่าโอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ดูแท้บาวเป้ว่าสั่น
บ่อยู่บ่สาวก็แบบนี้แหละสิ่งที่คือพี่ก้อยเห็นปัจจุบันนี่แหละ
ค่ะแต่ว่าพี่น้องว่าเฮ็ดหน้าแล้วฝากให้บาวเป้ไปอยู่ห้องแอร์เมืองอุบลเด้อว่าสั่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังเพิ่นปรับสภาพได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเป็นห่วงเด้ว่าสั่นโอ้ยบาวเป้ย่านเมื่อยว่าสั่นแล้วเราฝากไปหาอยู่กับคุณตาคุณยายไปอยู่ห้องแอร์เด้อว่าสั่น
เฮ็ดพี่น้องแบบว่าพาน้องพานุ่มเฮ็ดถึงว่าแม่เพิ่นเฮ็ดก็ตามเพิ่น
จริงๆแล้วก็บอกให้ทางคุณพ่อคุณแม่เพิ่นจ้างคนมาเนาะว่าเป็นเนาะแต่ว่าด้วยด้วยเพิ่นว่าพี่ก้อยว่าซั่นไม่ได้บ่ได้จ้างคนสื่อแต่ได้อยู่แล้วกินนี่ก็ซ้ำจ้างคนละเด้พี่ก้อยเพิ่นว่าก็เลยเดี๋ยวว่าสัมผัสกับตัวเพิ่นก็เลยว่าแล้วตั้งแต่
อันนี้ว่าพี่ก้อยมากันเนาะพี่ก้อยเอามานี่น้องหาอยู่หากินเวลาแกงนั่นแกงนี่ไปกันแล้วบางเทื่อขึ้นไปกินเจียวมาเตี๋ยวลาบเซยพี่น้องบาเป้นะอยู่ง่ายกินง่าย
มันกะแมนอยู่เด้เป้แต่ว่าบางครั้งที่ที่น้องก้อยมาอยู่นี่บ่ได้เด้ต้องมีของคาวของหวานเพราะว่าเข้าใจคนทำงานคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบางเทื่อเพิ่นขึ้นจากไร่จากหน้าแล้วมีต้มแน่มีตำบักหุ่งแน่มีของหวานมีข้าวปุ้นแน่สินะก็เป็นการอันนี้
แต่ว่าเรื่องมานั่งกันนานๆเทื่อพี่น้องโดนๆบาเป้ก็ซื้อเทื่อให้ครอบครัวกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็พอได้จากรายได้จากพี่น้องที่เบิ่งโฆษณาจาก
ทาง YouTube ค่ะพี่ พี่น้องเบิ่งพอพอเพิ่นมีรายได้
บ่เป้ก็ ซื้อตามที่รายได้มาให้กับครอบครัวกินพี่น้อง
เพิ่นก็แต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นกินง่ายคือกันค่ะน้องก้อยก็เป็นคนกินง่ายบางทีป่นปลาทูตัวหนึ่งก็อิ่มเบิดเฮือนก็มีแต่ว่าเฮาก็ว่าโอ้ยเป้ว่าซั่นข่อยมาอยู่นำแต่ละเทื่อนี่สิมาเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้เพราะว่าข่อยก็
แม่น แม่นเฮาก็เบิ่ง
เพราะว่าอยู่บ้านข่อยก็เป็นลาวลาวน้ำตลาดตะลี่น้ำตลาดนัดแน่น้ำคลองถมแน่ตรงหม่องที่เพิ่นขายของ แต่ว่าอยู่ทางนี้บ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง
โดย บ่คือ
บางเทื่อบางทีเราอยากจะกินนั่นกินนี่เราไปที่ตลาดนี่เขาไม่มีขายนะคะบางทีแม่ค้าที่เขาขายของเขาก็จะจำกัดขายของเขาเขาขายหมดก็คือหมดเลยแล้วไปทันก็ทันไปไม่ทันก็คือไม่มีต้องรออีกวันรุ่งขึ้นนะคะ
แม่น ไปบัดนี้ไปลกก้าถอนก้าหาเด้อพี่น้องเด้อ
เมืองละนาจะเศร้าแน่หรอบ่คะ
มันก็ขึ้นๆลงเพราะว่าบ่เป้ก็คันว่าบ่กินก็บ่มีแฮงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องจำเป็นต้องกินเพื่อ
ค่ะ หน้าแดงจังเลยอ่ะ
เอ้ามันแดดเด้
อ๋อ
ไปไปพี่น้องไป
ทาครีมกันแดดหรือเปล่าคะ
บ่บ่ได้ค่ะ ไป
บ่เชื่อแล้วพี่น้อง
ไปพี่น้องไปลกก้าไป
มื้อเช้านี่นะคันน้องก้อยอันทาเซรั่มของคลินิกแล้วของเพิ่นก็ต้องมีครีมของเพิ่นคือกันเด้พี่น้องอืมมาหาตัว
ว่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้ยามมายามหนาวบ่ได้ซนน้ำห่างกายไส้เป็นไส้เลย
หยิบอะไร
อันนี้แม่ให้เจ้ามาอยู่นี่เว้ยขึ้นแต่ดับหน้านี่แล่นพุ่นละโทมันละกลางหนาใส่เหตุ <laughs> ไปไปพี่น้องเอ้ยว่าลายใหญ่ห้าสิไปลกก้าเด้อบัดนี้เด้อไป
ค่ะอันมีความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่ล่ะปิงกะจับ
ย่าน
ย้านมันมันมันเจ็บบ่
เจ็บตอนเอาออก
เจ็บตอนเอาออกแต่ว่าตอนมันตอนมันจับนั่นบ่มีความรู้สึกเลยบ่
โดย
โดยว่าซั่นอันเจ้ารู้ได้จั่งใดว่าปิงมันจับเจ้า
แกะเสื้อออก
อ๋อแก้เสื้อออกจั่งเห็น ตอนแรกบ่รู้เลยติ โอ้แต่ว่าเมื่อวานนี่เจ้าคือบ่ย้าน
มันจับ จับ
เมื่อวานมันบ่จับเนาะ มันมาจับมื้อนี้มื้อนี้เล่นโดนบ่มันจั่งจับ
แม่ก้านี่คือว่าเต้อีหลี
ฮะ เล่นเล่นแป๊บเดียวว่าติ ฮะโอ้เล่นเล่นแป๊บเดียวหนึ่งปิงจับเพิ่นว่าซั่นไสเบิ่งเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกดูมันมันดีขึ้นบ่ ยังเป็นสะเก็ดอยู่พี่น้อง <laughs> ยังเป็นสะเก็ดอยู่เลยนะคะ
มามามาโชว์ก้าพี่โชว์
เพราะว่าตัวใหญ่บ่ล่ะปิง
ทำนิ้วก้อย
ส่ำนิ้วก้อยนี้นะคะ ส่ำนิ้วก้อยนี้ก็สามารถดูดเลือดได้เพราะว่าปิงอยู่ในสระเพิ่นนี่บ่าวเป้นี่เพิ่นเคยก็น้องก้อยเคยบอกว่าบ่าวเป้เจ้าอย่าลงน้ำเด้อข้อยย้านปิงเด้เพราะว่า สระเจ้ามันเป็นมันเป็นสระนิ่งๆนะคะเพิ่นก็ว่าบ่มีดอกบ่มีดอกแต่ว่าเพิ่นพาหลานเพิ่นไปตอนช่วงที่ที่ที่น้องก้อยเคยเบิ่งในคลิปเพิ่นนะคะ พอหลังคลิปแล้วเราก็คุยกันอยู่ตลอดเนาะก็เลยบอกว่ามันมีปิงแน่นอนเลยโอ้ยแม่นความเจ้าว่าซั่นเพราะว่า สัญชาตญาณของน้องก้อยก็เคยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาก่อนสินะก็เลยรู้ว่าในสระในหยังมันอาจสิมีปิงสินะพี่น้องมาพี่น้องมาไปถอนกล้านำกันค่ะ
ใช่ เป็นบ่ลกก้านะ
ว้ายกล้าเลย
เป็นอยู่ค่ะ
เอาเจ้าเต้ข้างแน่เด้อพี่น้องก้านี่ก้าพันเต้เด้อพี่น้องเอ้ย เต้เต้เอาลกนี่ลกนี่สู้คนสีมาดเอง
พี่น้องเพิ่นก็ว่าแต่น้องก้อยนั่นลกบ่เป็นบ้านเพิ่นก็ว่าตั้งแต่เฮานี่ลกกาบ่เตะว่าซั่นเตะจั่งใดมันนิ่มอยู่ มันบ่มีขี้ดินน่ะนะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องมัดก้าเตะละแตกเดี๋ยวพี่น้องน้อยน้อย
กาพันเตี้ยบ่คะ
แม่นครับ เข้าเตี้ยแหละนี่นะ
อ๋อ
เวลาค่อยเกี่ยวนะเพียงกกคาเขาข้างใน
ติ
แม่นครับ ใช่จะถอนก้าไปไหน
ถอนแบบนี้ค่ะ เขาถอนแบบไหนคะเป้
นี่เด้อนี่ แต่ก็เปลี่ยนอยู่เด้นะ
เป็นละเนาะมีหยังก็เฮ็ดบ่ได้ข้อยก็เจ้าก็พาข้อยเฮ็ดเนาะ
ข้อยกระทางว่าเจ้าเปลี่ยนข้อยกระซ้อนข้อยกระพอ
ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ย้านเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องก็เป็นอยู่ แม่ว่าแต่น้อยๆกินข้าวเป็นก็ต้องถอนกล้าเป็นเพิ่นว่า
จำนี่ก็ถือว่าเก่งเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปรับสภาพได้พี่น้องทั้งที่ไปต่างประเทศหลายปีแล้วก็ได้มาเฮ็ดซำนี้สัมผัสได้ซำนี้ก็ถือว่า สุดยอดพี่น้องเอ้ย เก่งหลาย
ประทับใจไหมคะ
ฮะ
ให้กี่ดาวคะ
สามดาวเลย
อุ้ยให้น้อยจังเลยอ่ะ
อ้าวเขาเล่นเกมกันยังว่าเต็มกับสามดาว
หรอไม่ใช่สิบดาวหรอคะ
เด้ถามน้องนุ่นนี่เด้ฟรีไฟสามดาวแล้วเนาะน้องนุ่นเนาะ อืม
อ๋อนี่สามดาวนี่คือสูงสุดแล้ว
แม่นครับ ต่ำกลางสูง
อยู่ที่สามดาว
แม่นครับ
จะเป็นให้หน่อยนะพี่น้องเนาะ
<laughs> บ่คือโรงแรมเจ็ดดาวที่เฮาไปอยู่เด้อ
พี่
ครับ
นี่อย่างจะมาเปรียบเทียบไทยโรงแรมเจ็ดดาวเปรียบดาวแต่สิติดขี้ตมข่อยได้มาเป้
<laughs> สามดาวคนนี้มีความสุขดีแล้วนี่ <laughs> เกิดขี้ตมคู่มือ
สาม
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน <laughs> แม่นครับ
แม่นบ่คะมีความสุขอยู่ค่ะ
<laughs>
พี่น้องทั้งบ้าน แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ พี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นสิพาไปเฮ็ดบุญเพิ่นว่า
จักสิได้ไปหรือบ่บางเทื่อก็ได้ดำนาก็บ่ได้ไปมีแต่ใกล้สิกลับประมาณอีกมื้อหนึ่งสองมื้อเด้อ
อ๋อ ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกลับใช่ไหมคะ
แม่น แม่นครับสิไปสิพาไปวัดป่าไป ขึ้นพู้นขึ้นไปลูบค้องอยู่เทิงเทิงพู้น
ค่ะ
วัดนั้นสงบดีเด้สิพาไปไปเลี้ยงป่าพร้อม
ไปนำแหน่เด้อ
ไปให้อาหารปลา
แม่นครับ
ไปนำแหน่เด้อวะ
เจ้าจะไปบ่
โอ้ยอยู่ปาก
อืม ไปเงียบสงบดีไม่ได้บ่ดอก คันว่าจิตใจผู้ใดสงบไปแล้วมีความสุขเลย พอไปยามเลยนี่คนลูกคล้องอยู่แต่ถึงพุ่นดังลงมาฮอดลุ่มนี่
นั่นชื่อก้อยก่อน
เปเป้กระสั่นฝากกับพี่กับน้องไว้
ครับ
พอหอมปากหอมคอ
แม่น
พี่น้อง กระสั่นน้องก้อยกับ เปเป้ กับใครเป้เป้
เป้อะไร
เอามาแต่ใช้แต่บาทนี้นะ
ก็สิเลยสิลมก็จะหัว
เอาละครับพี่พักน้องไว้สำนี่เด้อพี่น้องสำหรับมาลูก้าก็ได้ห้ามาทได้เนี่ย
ได้หา
ได้อยู่บ่ไฮหนึ่งนี่
ได้อยู่ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไลน์ที่หักแพงเด้อที่เข้ามารับชมซ่องพี่ก้อยและซ่องบาเป้ใจพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไลน์กับผลตอบรับก็มีแต่ว่าโอ้ยพอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนรับให้ได้เงินตื้อเงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
แบมือไปให้ได้แก้วมานี่โชคค่ะกดโลกให้ได้คุณปูหน้า
มานี่โชค ครับ
มีลูกก็ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้รับชมคลิปเฮา พอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อบ๊ายบาย อาสูบสบายดีนะพ่อเอาเร็วเร็ว
สบายดีไหม
เร็ว
สบายดีสบาย
สงานแซ่จะพี่น้องเลย ขยันแท้ เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้กับฝากพี่ก้อยลกก้าคือเก่าบ๊ายบายเพื่อได้ดับมืออื่นเด้อสต็อปไหม